ที่ดินสวยราคาถูกติดถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชหมายเลข 290 ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้ครับแมนจะพามาชมที่ดินติดถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชของเรานั่นเองครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนตัดใหม่ครับหมายเลข 290 นะครับเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชครับและที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่เจริญในอนาคตครับผมเส้นนี้นะครับได้เปิดใช้งานหรือว่าสร้างเสร็จนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับจะมีการจราจรคับคั่งครับผม ทางด้านขวาของแมนนะครับทางนี้นะครับถนนวงแหวนเส้นนี้จะไปเชื่อมต่อระหว่างถนนสี่เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์นะครับเป็นถนนเส้นหลัก และถนนเส้นหลักเส้นนี้นะครับจะไปเชื่อมต่อถนนมิตรภาพสาย 2 อีกทีครับเป็นถนนของภาคอีสานของเรานะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ทางตรงนี้จะไปเชื่อมต่อถนนสี่เลนเช่นกันครับผมเป็นถนนหมายเลข 2068 ครับเป็นถนนสี่เลน และถนนเส้นนี้นะครับจะไปเชื่อมต่ออยู่ที่มอเตอร์เวย์สายโคราชบางปะอินด้วยครับผมระยะห่างจากที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากตัว 2 อำเภอนะครับเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างกลางนะครับอำเภอเมืองนครราชสีมาและอำเภอขามทะเลสอนะครับ เดี๋ยวแมนพามารับชมที่ดินแปลงนี้ด้านในเลยครับ แปลงนี้นะครับผมมีหลายทางนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเจ้าของที่ได้นะครับ ได้วางท่อแล้วก็ถมดินเป็นทางเข้าที่ดินของเราแล้วนะครับ ถนนนะครับจะกว้างประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรนะครับที่เจ้าของดินได้ถมไว้นะครับผมเราสามารถมาถมดินเพิ่มเติมวางท่อเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะมีทางเข้าที่ของเรานะครับ หน้าที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะพามาชมหลักหมุดหลักเขตที่ดินแปลงนี้ก่อนครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนด2ใบครับโฉนดใบแรกนะครับจะเป็นโฉนดรูปสามเหลี่ยมครับจะเป็นด้านหน้านะครับผมโฉนดใบนี้เนื้อที่35ตารางวาครับและโฉนดใบที่2นะครับจะเป็นใบต่อกันครับเนื้อที่3ไร่81ตารางวาครับรวมทั้งหมดนะครับโฉนดใบนี้เนื้อที่3ไร่1งาน16ตารางวาครับด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะครับที่ติดถนนหมายเลข290นะครับจะกว้างประมาณ35เมตรกันเลยทีเดียวครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับจะติดถนน2ด้านครับติดถนนลูกรังด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะกว้างติดถนนนะครับประมาณ50เมตรครับผม หลักหมุดหลักเขตของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ตามเสาปูนครับผมที่ได้ปักไว้แล้วก็ได้พ่นสีแดงไว้ชัดเจนนะครับผม ที่ดินนะครับจะเป็นขอบเป็นแนวเลยนะครับผมติดเพื่อนบ้านนะครับติดรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ จะมีรั้วกั้นอยู่2ฝั่งนะครับผม ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นานะครับที่นาจะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณเพียงแค่1เมตร50นะครับผมประมาณนี้ครับผม ส่วนด้านหลังของที่ดินนะครับที่ติดถนนลูกรังนะครับตรงนี้ก็จะกว้างแค่ประมาณ50เมตรเท่านั้นเองครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะที่จะสร้างนะครับทำเป็นโกดัง ร้านอาหารหรือว่าประกอบกิจการต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านจัดสรรต่างๆนะครับ เพราะว่านะครับในโอกาสหน้านะครับผมถ้าถนนโครงการหรือว่าถนนหมายเลข290นะครับได้เปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องมีนะครับผม ที่จะมีร้านอาหารหรือว่าบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าประกอบธุรกิจกิจการต่างๆนะครับเพื่อรองรับการจราจรที่คับคั่งในอนาคตนะครับผม และแนวเขตด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะมีหลักหมุดหลักเขตครับแล้วก็มีแนวเขตนะครับมีแนวรั้วติดกับรั้วของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านจะเป็นบ้านสวนนะครับเขาจะมาบ้านสวนของเขาทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผม มองจากด้านในที่ดินนะครับหรือว่าด้านหลังที่ดินนะครับเราก็จะเห็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชนะครับจะมีรถครับผมที่สัญจรไปมาตลอดเวลานะครับถนนวงแหวนยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผม แต่เนื่องจากนะครับมีบางส่วนที่แล้วเสร็จแล้วนะครับผมรถจึงมีการเดินทางครับผมถ้าอนาคตเปิดใช้งานนะครับที่ตรงนี้เหมาะมากเลยครับผมที่จะประกอบธุรกิจกิจการต่างๆนะครับเพราะว่าต้องมารองรับครับการจราจรการเดินทางที่คับคั่งที่หนาแน่นครับผมเราก็ต้องมาเปิดกิจการนะครับต่างๆได้เลยครับผม ด้านหลังจะเป็นถนนลูกรังสาธารณประโยชน์นะครับรถใหญ่นะครับสามารถเข้าถึงได้ครับรถเทรลเลอร์สามารถเข้าได้แล้วก็รถ6ล้อสามารถเข้าได้นะครับ ที่ดินนะครับระยะจะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณเพียงแค่ 50-70 เซนเท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวแมนพาไปชมด้านนอกเลยนะครับเป็นถนนสาธารณะครับถนนด้านนี้นะครับกว้างประมาณ50 เมตรครับผม ถนนด้านนี้จะกว้าง 50 เมตรนะครับ ขอบเขตนะครับเราก็จะมีหลักเสาหลักหมุดชัดเจนครับ อยู่ตรงบริเวณต้นไม้นะครับผม ตรงบริเวณนี้ก็จะมีหลักเสาอยู่นะครับ ตรงนี้เลยครับสำหรับขอบเขตด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูถนนนิดนึงครับ ถนนด้านหลังนะครับก็จะลงมาจากถนนหมายเลข 290 ครับ เพียงแค่ 20 เมตรนะครับ ประมาณ 20 เมตร ถึง 30 เมตร เท่านั้นครับ ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ที่เป็นถนนด้านหลังนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับติดถนน2ด้านครับผมว่าสวยมากเลย แล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะทำธุรกิจกิจการต่างๆเลยครับ เพราะว่าเข้าออกได้2ทางนะครับทำโกดังก็ดีครับผมเข้าออกทางด้านหน้าและด้านหลังได้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวาครับ ราคาขายนะครับ 2,200,000 บาทต่อไร่ครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อขายกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยครับ เดี๋ยวแมนจะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์เจ้าของที่ไว้ให้นะครับผม และสำหรับเบอร์เจ้าของที่นะครับ ติดต่อได้ที่ 092-660-1479 ครับผม และถ้าหากท่านใดนะครับต้องการให้แมนมารีวิวที่ดินแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์แมนนะครับ เบอร์ 0989518352 ครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมแมนรับรีวิวทั่วจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แมนคงต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ที่บ้านโคกแขวนนะครับตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับ จะตั้งอยู่ที่หลักกิโลที่ 22 เลยครับผม